อันนี้พิเศษเลยคุณสมบัติอันนี้นะครับเราจะมีเสียงใครสักคนที่จะมาใบ้ว่าศิลปินคนนี้มีคุณสมบัติอะไร
ลองฟังเสียงคำใบ้ปริศนาดูค่ะ
អ្នករងមនុស្សនេះកើតថ្ងៃប្រាំបួន ផសពីរប្រាំ ពីរមួយ នៅអំពើឈួត ចង្វាត់នគរศรีธรรมราช
มิสแกนเหรอ
EFM ศุกร์เปย์DAY
เข้ามาทักกันหน่อยสิครับ ไม่ต้องเขินเลยไม่เอานะ เข้ามาคุยนิดก็จะดีนะจะว่ายังไงฮะ แล้วมาแชทกันหน่อยเอาไหม เข้ามาชิดใกล้กันหน่อยสิ จะเข้ามาคุยนิดก็จะดีนะจะว่ายังไงฮะ
และคุณสมบัติแรกของศิลปินปริศนาคนนี้ก็คือ
เป็นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นคนปลุกปั้นโฟมดครับ
อ่ะพี่บี้เดอะสตาร์ก็ได้ค่ะ
พี่บี้เดอะสตาร์มาอีกแล้วนะคะ
คิดอะไรไม่ออกบอกพี่บี้
จากชื่อเพลงของเขากลายเป็นธุรกิจครอบครัว
ใช่พี่พิงค์ป่ะครับ
พิง
พิงค์ไหนคะ
ที่เขาไม่ออกครับ
ฉันชอบมากเพราะชื่อจริงของเขาคือชมพู
แต่ถือว่าเราเข้าใจตรงกันว่าเป็นพี่ชมพู่
เออ
ฟรุ๊ตตี้กันละกัน
เราจะพยายามเข้าใจต้นและคำตอบเป็นคำตอบที่
เออ ที่
ผิดค่ะแต่เราชอบความ create พิงค์ค่ะเราขอให้คุณพิงค์โชค
คุณวาวาพี่พิงค์กลับไปแล้วอันนี้พิเศษเลยคุณสมบัติอันนี้นะครับเราจะมีเสียงใครสักคนที่จะมาใบ้ว่าศิลปินคนนี้มีคุณสมบัติอะไร
ลองฟังเสียงคำใบ้ปริศนาดูค่ะ
អ្នករងមនុស្សនេះកើតថ្ងៃប្រាំបួន ផសពីរប្រាំ ពីរមួយ នៅអំពើឈួត ចង្វាត់នគរศรีธรรมราช
มิสแกนเหรอ
คือไม่ต้องฟังอะไรออกเลยฟังคำว่านครศรีธรรมราชออกก็ช่วยได้เยอะเอาจริง
เหรอวะ
อะไรอ่ะ
ๆขอชื่อเดียวคุณวาวา
ต้องเรนโบว์เหรอไม่ใช่
คุณวาวาตอบว่า
ชมพู่ ฟรุ๊ตตี้
เอ้ยอ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่สามเขาชื่อพี่พิงคนนี้ชื่อชมพู่ฟรุตตี้ปะโถคุณวาวาคุณวาวาแกงดาวเหรอเขาบอกว่าศิลปินคนนี้ค่ะเคยผ่านประสบการณ์รอดตายมาก่อน
พิง ใช่ อุ๊ย
ชัดมากคำตอบของคุณปัดขอเลยนะคะในสิบวินาทีเอ้าอุตปตปตาปตาตา
ค่ะพี่เจมส์ค่ะ
มั่นใจขนาดนี้นะครับไม่เปลี่ยนนะคุณปัดนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ เจมส์เรืองศักดิ์
และคำตอบเจมส์ เรืองศักดิ์เป็นคำตอบที่
ที่เย้มาคลี่คลายหน่อยดาวว่าแต่ละคุณสมบัติเป็นอย่างไรกันบ้างนะอืม
ที่เป็นเสียงชาวกัมพูชานะคะใบ้ว่านักร้องคนนี้นี่เกิดเมื่อวันที่
ครับ
เก้า มีนาคม สองห้าสองหนึ่ง
โอ้โห
ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือบอกเป็นบ้านเกิดอ่ะแล้วก็แผ่นป้ายที่สองบอกว่าผ่านประสบการณ์รอดตายก็คือเครื่องบินตกนะคะกรุงเทพสุราษฎร์ปีสี่หนึ่ง
แต่ ครับ อืม
ได้ฉายาว่าเจมส์กระดูกเหล็กเคยประกอบธุรกิจข้าวมันไก่เจมส์นะคะจากเพลงข้าวมันไก่นี่ท่าเต้นเขายอมยอมเป็นตุ๊ดตุ๊ด
เราลองได้ไหม เราลองได้ไหม อ๋อมีมีเซ็นเซอร์ตัวเองนะ
ข้อที่สี่นะคะที่ไม่มีใครเลือกไปก็คือยอดขายอัลบั้มสองดีกว่าอัลบั้มแรกข้อห้านะคะเป็นอีกคนนึงที่ถือว่าเป็นคนปลุกปั้นโฟร์มดคือเขาอะเป็นผู้บริหารค่ายเพลง
ครับ
ไอ ดี Record เขาอะทาบทามโฟร์มดมาเป็นศิลปินในค่ายเบอร์แรกๆเลย
อ่า
คือก่อนที่ ไอ ดี Record จะกลายเป็นกามิกาเซ่ภายหลังนั่นเอง
อ๋อ
EFM ศุกร์เปย์DAY